วันนี้3ยกครับ 4,000 บาทครับ แม่ชื่อชั้นประสบการณ์ครับ นี่เดิมพันไม่ต้องถามละลูกสาวของเซียนบุญมี นี่ประเภทหลากหลายครับไข่มุกขาว
ไม่ใช่ไข่มุกขาวมออันดามันนะ นี่เป็นไข่มุกขาวปอแหลมทองครับ ลูกสาวของเซียนบุญมีศรีอุทุมพร ส่วนน้ำเงินครับ นี่ก็เพชรน้องนิว นี่แม่นำมวยไทยครับ จากตำบลผักแพรวกันทรารมครับได้สูงครับนี่เพชรติด ส่วนหนา 4,000 ครับ3 ยก
ต้องมาดูว่าขวาเจอขวาครับรุ่นพี่ก็จะรับมุมแดงครับไข่มุกขาว ดูว่า ต้นนี้ถือว่าไม่ เท่าไหร่ก็ท้ายๆต้องว่าครับผมสิทธิ์คงหลวงเอาแข้งขวามา ขวาคืนครับจากเพชรน้องนิว แข้งขวามาขวาโต้คืนแข้งขวา เดินขวางหน้าครับไข่มุกขาวเอาซ้าย ซ้ายไข่มุกขาวเอามีลูกขวางแล้วเอาขวางแล้วเอาซ้าย โอ้ซ้ายคืนไปเพชรน้องนิวแม่เข่าเจอเข่าแล้วลูกภูทร
โอ้เอายับซ้ายตามด้วยขวาครับเพชรน้องนิวเอาไข่มุกขาว
โอ้
ต้องคารวะฮองเฮาครับแบบนี้